สวัสดีค่ะ มาดามพริสซี่นะคะ วันนี้นะคะจะรีวิวไอ้เรื่องทางยกระดับนะคะ จากโคราชมาที่ปากช่องหรือลำตะคองอะนะ ไอ้นี้เขาเป็นช่วงทดลองเปิดให้ใช้ฟรีอะนะคะ
ทำไมอ่ะเออ
อันนี้ขึ้นจากเอ่อเอ่อทางเลี่ยงเมืองโคราชออกมานิดนึงตรงใกล้ๆโรบินสันนะนะคะ แล้วก็มาตามป้ายเลย อันนี้สามารถย่นระยะเวลาได้จากเอ่อเลี่ยงเอ่อจากโคราชเนี่ยถึงลำตะคองเนี่ยประมาณ สามสิบ นาทีอะมาดามว่ามันก็ก็ดีอยู่นะคะ ไม่ต้องไปผ่านแบบไฟจราจรหรือและอันเนี้ยคือทางยกระดับที่ให้เปิดทดลองใช้อะรถใหญ่ขึ้นไม่ได้นะ ส่วนใหญ่มีแต่รถเก๋งและทางเนี่ยก็เห็นไหมจะมันจะเป็นมาดามก็รีวิวรัวๆรีวิวหยุดๆอะนะคะ เป็นพักๆก็ถนนเนี่ยก็มีป้ายบอกไปตลอดทางไม่ยากจนเกินไป แล้วก็พอตอนลงเนี่ยก็จะลงตรงตรงเขื่อนลำตะคองเลยเลยมันนิดนึงไอ้เวลาขากลับจากเอ่อขอนแก่นโคราชเนี่ยมาดามว่าง่าย แต่ตอนทางขึ้นจากลำตะคองอ่ะเขาก็มีป้ายชี้ไปเนาะแต่พอดีมาดามพอดีแบบอยากแวะอยากอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
นี่ใกล้ลงยังนะคะ
ไม่ไม่ได้ทดลองขึ้น แต่ว่าทดลองขากลับจากช่วงเนี่ยค่ะที่มาจากเอ่อ
อ๋อ เลยทางลงนี่เลยเลยลำตะคองไปหน่อยเหรอ
หนองคายขอนแก่นอุดรอะไรเนี่ยคือมันช่วงช่วงทางเลี่ยงเมืองโคราชแล้วก็ทางยกระดับเนี่ยอย่างน้อยมันช่วยย่นระยะเวลา
อืมโอ้ยสักเท่าไหร่สิบนาทีอะเนาะ
มาตรงลำตะคองปากช่องได้อะประมาณ สามสิบ นาทีอะก็ถือว่าโอเคเลยนะคะเนี่ยเส้นทางพื้นผิวการจราจรก็ประมาณอย่างเงี้ยที่แวะอะไรเขาก็ยังไม่เสร็จหรอกเพราะว่ามันเป็นช่วงเปิดให้ทดลองใช้เนาะวิวเวิลด์ถามว่ามันก็ ก็ถนนทางต่างระดับอะกำลังปรับกำลังทำเนาะก็จะประมาณอย่างที่เห็นเนี่ยไปตลอดทาง มีป้ายมีอะไรบอกแต่ว่าจุดแวะพักอะไม่มีแน่นอนก็คือถ้าสมมติขึ้นไปแล้วเนี่ยไม่มียังไม่มีที่แวะพักเข้าห้องน้ำแน่นอนเนาะถ้าคือต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมเหมือนกันในการแบบขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้นานมากนะปึ๊บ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 เนี่ยก็จะเห็นว่าเออเพราะว่าเราก็ต้องขับแล้วก็โฟกัสไปกับคนขับเนาะช่วยดูพี่อันนี้พี่สาวขับมาดามเป็นคนนั่งก็ดูไปเรื่อยๆตอนแรกจะไม่รีวิวด้วยซ้ำไปพี่สาวว่าเอ๊ะทำไมไม่รีวิวเพราะว่าคนแบบว่ายังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรือว่าบางคนอยากรู้ว่าบรรยากาศข้างบนเป็นยังไงก็ไม่ได้มาทดลองใช้เนาะพอดีมาดามเออไปหนองคายนะคะกับคุณพ่อแม่พอดีก็เลยแบบว่าเออขากลับได้ทดลองใช้อะไรประมาณเนี้ยก็
แล้วก็มี rest area นะหนึ่งกิโล
ถามว่าในช่วงใกล้ๆถึงลำตะคองเนี่ยทางยกระดับเนี่ยไม่ได้สูงมากจนรู้สึกว่าเฮ้ยน่ากลัวหวิวเหวออะไรเปล่าแล้วก็ขับตามทางเรียบๆไปแล้วก็ท้องฟ้าเนี่ยคือถ้าแจ่มใสและเมฆบางกว่านี้มันก็จะเห็นวิวทิวทัศน์เขาอะไรอย่างเงี้ยที่มันชัดเจนเนาะแต่นี้ก็คือแบบ ก็ได้อะไปได้เรื่อยๆตอนนี้ตอนนั้นมาดามไปตอนประมาณมกราเนาะอากาศก็ช่วงเช้าๆก็ drop ลงนิดนึงแต่กลางวันเนี่ยก็ร้อนเต็มที่ในลักษณะหน้าหนาวอืม แต่อันนี้มันก็จะแบบแห้งๆนิดนึง แล้วก็เนี่ยเห็นบรรยากาศ ถามว่าอืมถ้าขับมาจากแบบอุดรขอนแก่นหรือหนองคายอะมาดามว่าเออขึ้นแล้วโอเคเลย เพราะว่ามันมันช่วยร่นระยะเวลาเนาะแต่ขาไปอาจจะไม่ขึ้นก็ได้เผื่อแบบอยากจะแวะอะไรบางทีแบบไม่ใช่อะไรหรอกแวะเข้าห้องน้ำซื้อกาแฟด้านล่างอะแต่มาดามว่าในอนาคตอะเขาก็คงทำจุดแวะพักตอนระหว่างทางขึ้นหรือระหว่างกลางอยู่ดี แต่อันนี้ก็คือแบบก็อย่างว่าช่วงทดลองใช้ก็มันได้ทำเวลาไงถ้าถ้าถ้าปลายทางคุณไกลอ่ะก็ถามว่าคุ้มแหละเออแต่ถ้าปลายทางคุณอยู่แค่โคลงโคราชอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ขึ้นก็ได้เออเพราะว่าไม่อาจจะไม่ได้จำเป็นมากเนาะเออแต่ว่าถ้าขึ้นก็อาจจะช่วยร่นระยะเวลาแบบสามสิบนาทีหรือชั่วโมงนึงอันนี้แล้วแต่ความติดความใกล้ไกลอะไรอย่างเงี้ยหรือไปอำเภออื่นเนาะปลายทางที่มันไกลกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้อ่ะประมาณนี้มาดามก็อยากจะให้เออซึมซับบรรยากาศดูไปเงียบๆแต่นี้เห็นไหมพอมาดามพูดมายังไม่ถึงห้านาทีแป๊บเดียว
อะไร โอ้ยหยุดก็อันตรายอ่ะ
ย่นระยะเห็นละพอพอเห็นกังหันปุ๊บคุณดูสังเกตแล้วใกล้เขื่อนลำตะคองละ
เออ ใช่หยุดอันตรายแน่นอนอ่ะเพราะว่าวิ่งกันเร็วนะ
เพราะว่าเขื่อนลำตะคองเนี่ยเป็นเขื่อนลักษณะเออพลังน้ำแบบสูบกลับนะคะมีสองฝั่งฝั่งหนึ่งก็จะเป็นกักเก็บน้ำใช่ไหมอีกอีกอีกปีกหนึ่งที่เป็น
อันนี้ก็ใกล้เขื่อนลำตะคองแล้วเนาะใช่ไหมช่วงเนี้ย เพราะเห็นทุ่งกังหันแล้วอ่ะเพราะว่าเขื่อนลำตะคองเนี่ย
ฝั่งเขายายเที่ยงฝั่งกับกรุงเทพเราเนี่ย ก็จะเป็นทุ่งกังหันแหละ
เป็นเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับเนาะ
แวะเข้าไปเยี่ยมชมได้แต่การขึ้นทางต่างระดับมาดามจำไม่ได้ว่าคือมัน
มีอุโมงค์ลอดใต้ทำครั้งแรก
มันผนวกกันตรงไหนเนาะหรืออาจจะต้องไปกลับรถมาแล้วเพื่อเลี้ยวขึ้นไปเที่ยวกันอย่างเงี้ย
สองฝั่ง น่าจะลำตะคอง อืม
ข้างบนนั้นก็อากาศบรรยากาศดีมากมีจักรยานให้เช่าขี่เล่นด้วยอันนี้แอบเป็นพรีเซนเตอร์เขื่อนลำตะคองไปเบาๆเนาะเผื่อบางท่านยังไม่เคยแวะไม่เคยไปเที่ยวแล้วก็มีศูนย์การเรียนรู้ของ
อันนี้ช่วงลำตะคองแล้วล่ะว่าเป็นเอ่อกังหันลม จำได้ มา
อี แกรด ชัดเจนนะคะมาดามเคยไปแล้วก็เลยเอามาเล่าบอกเล่าเก้าสิบกันนิดนึงเนาะเหมือนกับว่าเผื่อใครมีลูกหลานอะไรวัยเรียนวัยอะไรเผื่อจะได้แบบเหมือนเปิด vision ก่อนที่โรงเรียนจะพามาก็ได้ถูกไหม
แต่ทัศนวิสัยวันนี้ไม่ดีดูก็รู้แล้วเพราะว่าฟ้าไม่เปิด
ได้มากับคุณพ่อคุณแม่ก่อนมาทำกิจกรรมร่วมกันอะไรก็ว่าไปก็ลองดูนะคะเผื่อฝากเอาไว้เป็นอีกหนึ่งศูนย์การเรียนรู้ในเรื่องพลังงานค่ะ
มีแต่เมฆ ไม่งั้นจะเห็นไอ้เขากับกังหันอะไรอย่างเงี้ย วิวสวยกว่านี้มาก
พลังงานแบบว่าจากเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเหมือนธรรมชาติเนาะจากแบบพลังงานลมอ่ะไม่ใช่พลังงานแบบธรรมชาติที่แบบดูสะอาดอันนี้มาจากพลังงานลมเลยกังหันเนี่ย อันเนี้ยเนี่ยใกล้เข้ามาเขื่อนลำตะคองทุกทีทุกทีละทางขวาก็จะเป็นเหมือนที่กักเก็บน้ำใช่ไหมแต่ทางซ้ายก็จะเป็นทุ่งกังหัน ประมาณเนี้ยพอเห็นแป๊บเดียวอย่างนี้นะคะแล้วนี่นี่คือใกล้ลงแล้วนะใกล้ออกจากทางยกระดับเต็มที่เห็นไหมสูงไหม ก็ดูไม่ได้สูงแบบ สูงจนเสียววิวน่ากลัวอะไรอย่างนั้นไม่ไม่ใช่นะมาดามว่าบางทีขึ้น
คนบอกกลัวความสูงขึ้นไม่ได้ ก็ดูไม่ได้สูงจัดเนาะมันก็เหมือนขับล้อจากข้างล่างแหละ
ขึ้นโทเวย์เนี่ยไอ้ที่เอ่อในกรุงเทพเนี่ยบางทียังรู้สึกสูงสูงเพราะว่ามันเป็นวิวอาคารใช่ปะ
ดาวก็จะ
แต่พออย่างเงี้ยคือมันเรียบระดับเอ่อน้ำแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะสูงมากจนน่ากลัวนะคะเผื่อท่านใดกลัวความสูงก็จะได้เออเก็บเอาไว้ในแบบว่า
ออกขับมือออกไปนิดนึง โอเคนะคะ
เออเป็นอีก option หนึ่งในการเออขับรถอะไรอย่างเงี้ยว่าเออข้างล่างไม่ต้องไปกับ แบบรถข้างล่างมันก็จะมีรถขนส่งรถหกล้อรถสิบล้อรถลากรถ
ทางซ้ายเนาะก็จะเป็นไอ้ถนนปกตินะ
เอ่อคอนเทนเนอร์เนาะอันนี้ก็คือแบบ
เราจะเจอกันอยู่บนเนินแต่ว่าก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงแต่ของเรามันจะ smooth เป็น
เขาเปิดให้สำหรับสี่ล้อแบบทดลองใช้เลยอะแบบชิล
เป็นทางเดียวกันทางขวาเนี่ยเขื่อน
ก็ลองดูละกันฝากเอาไว้นะคะ
เป็นน้ำ เนี่ยด้วยความเป็นฝุ่นเนาะมันแทบไม่เห็นเลยอะ
และพบกันใหม่กับมาดามพริซี่ค่ะ เผื่อว่าสงกรานต์เราจะเจอกันที่ไหนเนาะสักที่หนึ่งอะนะ อันนี้ก็ฝั่งขวาเห็นไหมฝั่งขวาเริ่มแล้ว แต่เสียดายว่าวิสัยทัศน์มันเมฆมากอะไม่ได้เห็นแบบบรรยากาศความคลาสสิกของเขื่อนลำตะคองเท่าไหร่เลยอะทางซ้ายอาจจะเขาอะต้องชัดเจนแหละ ถ้าไม่ชัดเจนนี่ก็แบบ นี่ก็คือหมอกควันมากมายเนาะแต่นี่คือแบบเออเนี่ยนะคะเนี่ยใกล้ลงละใกล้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 มากที่สุด เลย แล้วพบกันใหม่ค่ะกับมาดามพริซี่ในเทปหน้าเนาะอันนี้ขอรีวิวเส้นทางยกระดับช่วงเอ่อลำตะคองโคราชก่อน ให้ได้ดูกันว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไง แล้วพบกันใหม่กับมาดามพริซี่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดอะไรก็กดเนาะขอให้เป็น
อันนี้ก็ใกล้โอ้ยตายละเออ
พลังงานที่มันเป็น positive ในแง่บวกมาแชร์กันนะคะ
ใกล้สุดทางแล้วเนาะ สุดทางลง
แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย
ทางขวาเนี่ยเขื่อนลำตะคองแต่ไม่เห็นละ เพราะว่ามันทางกั้นมันสูง ก็ไม่สูงหรอกเป็น standard แต่ว่าเรายกขนาดนั้นไม่ได้ความเร็วก็ต้องระดับหนึ่ง อ่ะโอเค
จิ้มเข้าปกติแล้ว
เอากำลังถึงทางลงแล้วเบาๆนะความเร็วเนี่ยมันต้องลดด้วย
สุดยอดอ่ะ โดนอเมซอนป้ายยาหลับแม่งยังพากอีก
ใช่
ขับรถยังไง
นี่ตอนแรกว่า
เอ้ย
หลับ
จะบุ๊
ก็มัน
ตลอดทาง
บบุยแล้วนะ แต่ว่าเอ้ยเจอตรงนี้นิดนึงเนี่ยอันนี้คือกำลังจะลงละ
ไม่รู้เป็นอะไรง่วงมากอ่ะเหมือนไม่ได้นอนมาเลยอ่ะ
อันนี้ไงคือจุดเชื่อมต่อ
สงสัยกาแฟมันออกฤทธิ์ปะวะ
อันนี้ตืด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 ทางขวามือเนี่ยแหละค่ะ
กาแฟปลอมอะ
ไม่รู้อ่ะ
คือจุดเชื่อมต่อทางหลักๆและอันเนี้ย
ใครป้ายยานอนหลับใส่อะ
กรุณาปฏิบัติตามกฎจราจร
พอเห็นแล้วอันนี้คือถนนหลวงละอันนี้ก็
คือของมากเกินไป
ปึ๊บเชื่อมต่อละได้ smooth มากเลย
บ่นไปกางเกงช้างอะไรไม่ได้ซับ
แต่ว่าคือก็ค่อยๆไปเนาะในวันที่มาดามไปแล้วกลับมันเป็น
อันนี้ทางปกติแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ช่วงวันธรรมดา
โอเค
มันก็คนรถไม่เยอะมากบ๊ายบายค่ะ
จบการรีวิว